รุ่นปี 2026 ของ Toyota Corolla Pickup Truck มาในฐานะยานยนต์ที่สร้างความประหลาดใจที่สุดรุ่นหนึ่งของ Toyota โดยนำชื่อ Corolla ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะรถยนต์นั่งขนาด Compact ที่เชื่อถือได้ มาผสานเข้ากับความอเนกประสงค์และความทนทานแบบรถกระบะได้อย่างลงตัว การเปลี่ยนโฉมครั้งนี้เกิดขึ้นจากความต้องการของผู้ใช้รถยุคใหม่ที่หันไปมองหายานยนต์ที่ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ทั้งเพื่อการเดินทางประจำวันการบรรทุกของเล็กน้อยและกิจกรรมท่องเที่ยวในวันหยุด Corolla Pickup จึงเป็นแนวคิดใหม่ของกระบะ Compact สำหรับคนเมือง ที่ออกแบบมาเพื่อผู้ขับที่ต้องการความคล่องตัวแบบรถยนต์นั่ง แต่ยังอยากได้ฟังก์ชันกระบะท้ายที่ใช้งานจริงได้ในชีวิตประจำวัน รูปลักษณ์ภายนอกของ Corolla Pickup 2026 ให้ความรู้สึกสปอร์ตผสมแข็งแกร่ง ด้านหน้าตกแต่งด้วยไฟหน้าเลดทรงคมกระจังหน้าแบบตาข่ายสีดำและเส้นฝากระโปรงที่ดูดุดันมากขึ้น ตัวรถมีความสูงเพิ่มกว่ารุ่น Corolla Cross เล็กน้อยเพื่อให้มีท่าทางที่มั่นคงขึ้นบนท้องถนนแต่ยังคงความเป็นมิตรกับผู้ขับแบบรถเก๋ง เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้กระชับและทันสมัย ส่วนท้ายกระบะมีขนาดพอเหมาะสำหรับขนของทั่วไป เช่นอุปกรณ์กีฬาจักรยานกระเป๋าเดินทางอุปกรณ์ทำสวนหรือสัมภาระสำหรับการแคมป์โตโยต้าใช้วัสดุแบบคอมโพสิตที่แข็งแรงทนทานต่อรอยขีดข่วน การกระแทกและสภาพอากาศเพื่อให้ใช้งานได้ยาวนาน เครื่องยนต์เป็นแบบ Dynamic Force ขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังประมาณ 170 แรงม้าทำงานคู่กับเกียร์ CVT ที่ปรับจูนมาอย่างนุ่มนวลหรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับคนที่ต้องการการขับขี่แบบมีอารมณ์ร่วมมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีรุ่น Hybrid ที่มาพร้อมชุดระบบ Hybrid Generation 5 ซึ่งให้ทั้งความประหยัดและแรงบิดตอบสนองดี เหมาะกับผู้ขับที่ใช้รถในเมืองหรือคนทำงานที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายด้านน้ำมัน ช่วงล่างได้รับการปรับเซตมาสำหรับการใช้งานหลากหลาย ทั้งพื้นราบลูกรังและเส้นทางชนบทโดยยังคงการควบคุมที่ง่ายและให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ระยะไกล จุดเด่นสำคัญคือรัศมีวงเลี้ยวที่แคบ ทำให้คล่องตัวมากเป็นพิเศษในพื้นที่แคบ เช่นที่จอดรถเมืองใหญ่หรือถนนซอยเล็กๆ ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกพรีเมียมเกินคาดสำหรับรถกระบะขนาด Compact โตโยต้าดึงองค์ประกอบหลายอย่างจาก Corolla Cross และ Corolla Sedan มาใช้ไม่ว่าจะเป็นวัสดุแบบ soft touch เบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ และงานออกแบบคอนโซลที่เรียบหรู ใช้งานง่ายหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางผ่านคลาวด์และอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA มาตรวัดแบบดิจิทัลปรับทิมได้ตามการใช้งาน แสดงข้อมูลการขับขี่การใช้พลังงานของระบบ Hybrid และการแจ้งเตือนด้านความปลอดภัยต่างๆ ภายในรองรับผู้โดยสาร 4-5 คนขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกเบาะนั่งด้านหลังพับได้เพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระภายในห้องโดยสารเมื่อกระบะท้ายเต็มแล้ว พื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสารมีความใส่ใจรายละเอียด ทั้งช่องเก็บของคอนโซลกลางที่กว้าง รวมถึงพื้นที่ซ่อนของเล็กๆหอลายจุดเหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องพกอุปกรณ์ทำงาน หรืออุปกรณ์เดินทางต่างๆ Corolla Pickup 2026 จึงตอบโจทย์ทั้งคนทำงานอิสระเจ้าของกิจการขนาดเล็กและครอบครัวที่มีไลฟ์สไตล์เดินทางในชีวิตประจำวัน ความปลอดภัยมาพร้อมชุด Toyota Safety Sense 3.0 แบบครบถ้วนได้แก่ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบอ่านป้ายจราจรจุดบอดด้านข้าง และระบบเตือนรถตัดหลังขณะถอยซึ่งใช้กล้องและเรดาร์หอลายจุดรอบคันเพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง โครงสร้างตัวถังยังได้รับการเสริมความแข็งแรงตามมาตรฐานความปลอดภัยใหม่ แต่ยังคงมีน้ำหนักที่เหมาะสมเพื่อให้ค่าการประหยัดเชื้อเพลิงดีเช่นเดิม ด้านการขับขี่ Corolla Pickup ยังคงให้บุคลิกที่เป็นมิตรและง่ายในการควบคุมตามแบบฉบับตระกูล Corolla พวงมาลัยเบาและตอบสนองไวเหมาะสำหรับผู้ขับมือใหม่หรือคนที่ต้องการความคล่องตัวในสภาพจราจรหนาแน่น ช่วงล่างให้ความมั่นคงเมื่อเจอถนนขรุขระหรือเนินต่างๆ รุ่น Hybrid มีแรงบิดต้นที่ดีทำให้เร่งแซงหรือออกตัวในเมืองได้อย่างลื่นไหล แม้รถรุ่นนี้จะไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการบรรทุกหนักหรือการลุยแบบกระบะขนาดใหญ่ แต่ก็รองรับงานประจำวันงานช่างเบาๆ และการท่องเที่ยวได้อย่างดีเยี่ยม ด้านท้ายกระบะมีฟังก์ชันเสริมที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง เช่นจุดยึดสัมภาระที่ปรับตำแหน่งได้ ไฟส่องสว่างในกระบะปลั๊กไฟ 12 โวลต์สำหรับใช้งานอุปกรณ์ภายนอก รวมถึงฝาท้ายแบบ soft open ที่เปิดลงอย่างนุ่มนวลโตโยต้ายังมีชุดอุปกรณ์เสริมมากมาย เช่นฝาครอบกระบะขาจับจักรยานกล่องจัดระเบียบสัมภาระและราวหลังคาสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการเพิ่มพื้นที่บรรทุก รองรับผู้ใช้หลายไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นสายเดินทางช่างอิสระหรือครอบครัวที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง ราคาคือหนึ่งในความได้เปรียบสำคัญของ Corolla Pickup 2026 เพราะใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Corolla ทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำและสามารถตั้งราคาขายได้เข้าถึงง่ายกว่ารถกระบะทั่วไป เหมาะกับผู้ใช้หน้าใหม่คนทำงานในเมืองนักศึกษาที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง หรือครอบครัวที่อยากได้รถกระบะเล็กที่ขับง่ายและประหยัด รุ่น Hybrid ก็ยิ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการใช้รถประจำวันลงไปอีก Toyota Corolla Pickup Truck 2026 จึงถือเป็นคำตอบของยุคใหม่สำหรับคนที่ต้องการรถที่ใช้งานได้ครบในหนึ่งเดียว มีความสบายแบบรถเก๋งบวกความอเนกประสงค์ของรถกระบะดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีครบระบบความปลอดภัยเต็มพร้อมความประหยัดที่หลากหลายสถานการณ์ชีวิตต้องการ เป็นกระบะ Compact ที่สร้างนิยามใหม่ให้กับตลาดและพิสูจน์ว่าชื่อ Corolla ยังสามารถขยายไปสู่รถได้หลายรูปแบบโดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ดั้งเดิมของความคุ้มค่าและความเชื่อถือได้เลย